สวัสดีครับลุงเนท FF นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปในคืนวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในค่ำคืนวันนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมร้านค้านำโชคลดสูงสุด 90% นั่นเองนะครับผมนี่ครับแฟชั่นพี่ตูนกลับมาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกาจนไปถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 นั่นเองนะครับผมนี่ครับรอบนี้กลับมาแบบมีการันตีด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับลุงเนสเตรียมเพชรมาแล้วนะครับผม 8,340 เพชรนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมว่ากิจกรรมจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่ครับผมทุกคนร้านค้าลัคกี้นั่นเองนะครับนี่ครับเหลือเวลาประมาณ6วันนะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับมาประมาณ7วันด้วยกันนะครับผมก็ของรางวัลในตู้นี้ในกิจกรรมนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นชุดใหม่หรือเปล่านะครับแต่ว่าชุดพี่ตูนมา2ชุดนะมีชุดนี้ด้วยนะครับนี่เพิ่งเห็นเนาะแล้วก็รางวัลทั้งหมดนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ใครอยากได้อะไรชุดไหนก็ลองมา ดูในกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับผมแถมยังมี Ice Wall โอนตินด้วยนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีกล่องอัพปืนด้วยนะทุกคน นี่ครับบัตรสร้างห้องนะครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ มีตั๋วนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ มีกล่อง สุ่มปืนด้วยนะครับนี่มีอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะ ลุงเนสนะครับจะลองเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับผมว่ามันจะหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมโดยที่ ลุงเนสจะไม่ซื้อ ชุดพี่ตูนสีขาวนะครับผมเพราะว่าลุงเนสมีแล้วนะครับเดี๋ยวขอซื้อ ไอเทมชิ้นอื่นแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ากี่ชิ้นนะครับผมมันจะเต็มหลอดนี้นะครับก็คือถ้าเต็มหลอดนะครับเราจะซื้อชุดพี่ตูนได้ในราคา299แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ถึงนะครับผมนี่ครับ ถ้าเราช็อปไปประมาณ199เพชรนะครับเราก็จะปลดล็อกตรงนี้หรือเปล่า ชุดพี่ตูนนะฮะ699เพชรนะครับโอเคประมาณนี้นะครับน่าจะไม่งงกัน นะครับโอเคครับมา 8,340 เพชรนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับผมอันนี้ไอวอลน่าจะยังไม่มีนะครับ หนึ่งอันนะครับผมก็ขอ บัตรเปลี่ยนชื่อด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ มันมีแค่นี้นะครับผมทุกคนชุดนี้น่าจะมีแล้วนะครับผม ไม่เอานะครับอ่ะครั้งแรกนะครับเราจะ refresh ฟรีได้ด้วยนะครับผมทุกคน refresh เลยแล้วกันอ๋อนี่ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้มาดูกันก่อนนะครับ 199 เพชรนะครับเราก็ปลดล็อกแล้วก็ซื้อชุดพี่ตูนได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะ ซื้อให้เต็มหลอดนี้นะครับผมเราจะเสียกี่เพชรนั่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า2แบบนี้นะครับผม อันไหนแบบไหนจะถูกกว่ากันนะครับมา ก็ refresh แล้วกันนะครับรอบนี้เราใช้ไปแล้วนะ74กับ175นะครับ จำไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนอันนี้คือ อะไรเนี่ย ปืนอะไรวะ น่าจะเป็นปืน ฟาร์มาหรือเปล่านะครับผมโอเค อันนี้ลองซื้อเลยแล้วกันนะครับ บวกไปอีก92นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ลุงเนตด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ลุงเนตด้วยนะครับผมทุกคน ก็ครั้งที่2นะครับเราสามารถ refresh ฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ74 175บวก92นะครับผมทุกคนเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวขอพิมพ์ไว้ดีกว่านะครับผมว่ามันจะเท่าไหร่นั่นเองนะครับ74นะครับผม74 175นะครับผมแล้วก็บวก92นะครับ เดี๋ยวขอเอานี้ครับ refresh ครั้งที่3นะครับเราจะเสีย10เพชรนะทุกคนมานี่เสื้อนี้อยากได้พอดีนะครับบวกไปอีกนะครับผมทุกคน104นะครับ104นะครับ แล้วก็จะเหลืออีกนิดนึงนะครับมันจะเต็มหลอดสี เหลืองตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็มันจะปลดล็อกนะ ชุดพี่ตูนนะครับ ก็ เอาเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับ72ปุ๊บพอดีนะครับนี่ทุกคน72นะครับ สุดท้ายที่เราซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาบวกกันนะ ก็ ขอเครื่องคิดเลขก่อนแล้วกันนะครับผมปั๊บ74นะครับผม บวก175นะครับบวก92นะครับบวก104แล้วก็บวก72นะครับ เราเสียไปทั้งหมด517เพชรนะครับผมแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมหลอดสีเหลืองเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็เราสามารถซื้อนะครับ ชุดพี่ตูนได้ในราคา499นะครับผมก็ บวกเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นี่ครับ1016เพชรนะฮะแล้วก็ เมื่อกี้เราซื้อไป2อย่างใช่ไหม2อย่าง74นะ2อย่างแรกนะครับผมก็คือ74เพชรกับ175นะครับผมทุกคนนี่เสียไป249นะครับผมบวกอีก699นะ อันไหนคุ้มกว่ากัน ซื้อแบบแรกคุ้มกว่านะทุกคน แบบแรกคุ้มกว่าก็คือที่พี่ซื้อไปตรงเมื่อกี้นะครับผม74เพชรกับ175แล้วก็ซื้อชุดพี่ตูนในราคา699นะครับผมแบบแรกคุ้มกว่านะครับผมก็ ดีกว่ามาซื้อให้เต็มหลอดนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนที่สนใจไอเทมชิ้นอื่นๆนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมก็ มันก็ต้องเสียอยู่แล้วนะครับผมถึงแม้จะเสียมากกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับ กิจกรรมในช่วงนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับผมรวมไปถึงนี่นะครับเปิดตัวสไตล์แชมป์นะครับผมนี่ครับพร้อมสกายวิงด้วยนะครับผมเป็นในส่วนของสกายวิงใหม่แล้วก็ถ้าทางเปิดตัวใหม่นั่นเองนะครับนี่ครับมาในตู้สุ่มแบบทีเนาะก็ไม่สุ่มเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างนะครับได้มาหมดแล้วนะชุดพี่ตูนก็ได้มาแล้วนะครับผม creator ให้มันมาที่เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึงคาตานะด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนก็สำหรับกิจกรรมในช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ลุงเนทด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝันดีทุกคนนะ ครับผม
Time to slice and dice.